สวัสดีนะครับเพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว อ่า ตอนนี้ผมอยู่ที่วัด เขาบอกว่า เป็น วัดนครโกษาครับ ประวัติของวัดนครโกษาก็เป็นโบราณสถานที่สร้างขึ้นทับซ้อนหลายสมัย เก่าคือเจดีย์องค์ใหญ่สมัยธราวดี โบสถ์และวิหารสร้างในสมัยสมเด็จพระนารายณ์ และพระปรางสมัย อยุ อยุธยาและปาง ตอนต้นนะครับ ศตวรรษที่สิบแปดอีกองค์หนึ่งน่าจะอยู่ในสมัยสมเด็จ พระนารายณ์มหาราชครับได้ดำเนินการก่อสร้าง โดยพระเจ้าโกษาธิบดีในวงเล็บเหล็กเป็นผู้ดำเนินจึงได้ชื่อว่าวัดนครโกษา เขาบอกว่าสร้างทับกันหลายสมัย มันมีหลักฐานที่บอกว่า สร้างในสมัย นี่ครับคอมลพบุรีแน่ๆลักษณะอิฐหินทราย แล้วก็สมัยธราวดี น่าจะกองอยู่ข้างหลังครับ หลักฐานที่ยืนยัน แล้วก็ สมัยสมเด็จพระนารายณ์ก็น่าจะเป็นเจดีย์นี้ครับ ที่กำลังบูรณะนี้ด้วย น่าจะอยู่ในยุคสามสมัย เพราะว่าดูจากหินทรายนี่น่าจะสมัย ลพบุรีก็คือ พร้อมๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบริเวณรอบๆนี้ นั่นครับพระปรางสามยอดลพบุรีเดี๋ยวผมจะพาไปดู ศาลพระกาฬนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ลิงลพบุรี ก่อนที่ผมจะเข้าไปศาลพระกาฬ ก็ให้ดูอาคารพาณิชย์ฝั่งตรงข้ามครับ แทบจะอยู่ไม่ได้ ก็เพราะลิงลิงลิงครับ โอ้ ครับแล้วผมจะเข้าตรงศาลพระกาฬนี่นะครับ เขาบอกว่า ลิง เป็นสัตว์ที่เจ้าพ่อศาลพระกาฬเลี้ยงไว้เขาบอกว่าไม่มีคนกล้าทำและอีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าเป็นสัตว์สงวนนั่นแหละครับเขาก็อุทยานเขาก็บอกว่าห้ามทำร้ายมันอยู่แล้วครับ นี่คือศาลพระกาฬ ผมจะพาเดินเดินรอบดู ดอกไม้สำหรับขึ้นบท ดูจะให้ดู ลิงศาลพระกาฬ เป็นชื่อลือชามาก
เอาเนี่ย ให้ทุกตัว
อ่าสองขวดเลยอ่ะ
ตลาด
อ่าเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล
นั่นในอีกคนนึงไม่เอาแล้วลูก
เบิ้ลหรือเปล่าเนี่ย เบิ้ล
อืม อืม เขาให้อาหารลิงครับนะเขาไม่ให้ให้ข้างนอกครับ เขาให้ให้ข้างใน
เขาไม่ให้เขาบอกว่า
ลิงกินนม เนี่ยมีคนมาให้ เลี้ยงนม
ค่ะ
<laughs>
ตรงนู้นไม่ได้กินเลยตรงนู้นไม่มา เกาะกลางอ่ะมันถิ่นใครถิ่นมันหรือเปล่า
ลิงสามก๊ก <laughs> กินไข่กินมันจริง ได้นม <laughs> มันห่วงมันห่วง
มันหวงนู่นนู่นอีกทีนึง
แล้วมันก็ ไม่ให้ตัวอื่นเข้าใกล้ด้วย เขาบอกว่ามันมีสามก๊กเหรือพี่ลิงที่เนี่ย
ก็ไอ้ก๊กนู้นก็มาข้ามมาไม่ได้เลย
เหรอ มันก็มีแบ่งเผ่าแบ่งก๊กกันเหมือนกัน <laughs> น่าเชื่อ กำลังจะมีกางเกงลิงลพบุรีออกจำหน่ายแล้วนะครับ เนี่ยลิงศาลพระกาฬ สำหรับศาลพระกาฬความเป็นมาก็น่าจะสร้างสมัยเดียวกันกับ โน่นแหละครับพระปรางสามยอดเดี๋ยวผมจะพาไปดูพระปรางสามยอด ก็ เนี่ยเหมือนคนเอาไปไหว้ คนเอาไปไหว้แล้วก็ก็ เอากลับไปก็เหมือนกับว่า รีรีรันมาขายประมาณนั้น เดี๋ยวผมจะข้ามไปตรงศาลพระกาฬนะครับ ตอนนี้ผมจะเดินขึ้นไปตรงศาลพระกาฬนะครับ ที่จริงศาลพระกาฬนอกจากลิงก็ไม่มีอะไรดูนะครับ ปกติก็จะเจ็ดสิบบาท แต่ไม่รู้ว่าวันนี้เขาจะเจ็บหรือไม่เพราะว่า เป็นวัน ใกล้ๆเขาจัดงานแผ่นดินพระนารายณ์อันนี้คือปางสามยอด ก็ใครที่ใช้ธนบัตรผมก็ทันครับ ก็ สลักหลัง ก็มีปางสามยอดอยู่ นี่น่าจะเป็นทีม บอลอะไรมาวะเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับว่า จะเจ็บไหม ครับ เขาให้จ่ายสิบบาทครับปางสามยอดตั้งอยู่บนเนินดิน ใกล้กับศาลพระกาฬลักษณะเป็นปราสาท เป็นกันมีจำนวนทางเดินเชื่อมต่อกัน เพราะปาง สามยอดเป็นศิลปะสมัยยังซึ่ง จะสร้างด้วยศิลาแลงและตกแต่งด้วยลวดลายปูนปั้น ที่สวยงามที่ซุ้มประจำจะมี มี คางและเพดานที่เขียน สีแดงเป็นลวดลาย อยู่รอบ ด้าน ก็มี พุทธรูปหินทรายปางมารวิสัยที่อยู่สมบูรณ์เป็นศิลปะแบบสมัย อยุธยาตอนต้นราวพุทธวรรษที่ยี่สิบครับ ก็น่าจะประมาณนั้นแหละครับเพราะว่า อันนี้จะ ให้ดูนะครับว่า เฮ้ยมันไม่กัด แต่ผมนี่น่ากลัว อ้าวไปแล้วว่าจะถ่ายรูป กลัวนะ ดูลิงน้อยตัวนี้กัน อ้าวไปไหนละ เล่นสายยาง นี่ครับ เป็น ศาลพระกาฬฝั่งโน้นวัด โกษา อยู่ทางโน้นครับศาลพระกาฬแล้วก็ บาลีเขาเรียกอะไร ผมก็ลืมชื่อ ภาคสามยอด เดี๋ยวผมจะเข้าไปข้างในดูครับว่าเป็นยังไง เอามันชอบแว่นเหรอ มันชอบแว่นเหรอลิง เอาจริงเหรอ อ้าวอะไรวะ เขาบอกว่าต้องถอดแว่นออก อ่าครับตรงที่คนจะเปิดออกมานะข้างในเข้า เข้าดูได้ครับ เขาไม่ให้ลิงเข้าไป เดี๋ยวนะครับผมจะเข้าไป